ถ้าไม่แน่จริงท้ายิงกันคนละแสน
ครับ
อันนี้ผมไม่ได้อวยนะครับถ้าไม่ถ้าไม่ขลังจริง
โอ้โห เออ
เดิมพันกับผมได้เม็ดละแสนครับผมไม่รู้ว่าของคุณเก่งแค่ไหน
ครับ อืม อืมอืม
ผมถ้าเรื่องเหนียวผมกล้าท้าเม็ดละแสนครับผมออก
สุด
จ่าย
สุด
คุณออกคุณจ่ายอันนี้เราผมขออนุญาต
ครับ
อวดอ้างของผมบ้างเงินไม่มีมูลค่าถ้าเราศรัทธา
ครับ
แล้วสองถ้าถึงเวลานั้น
อืม
อย่าเผลอตีราคาเข้าไปนะ
อืม
ถ้าเกิดเขาใจรักขึ้นมาก็เท่าไหร่ก็ก็ไม่แน่เหมือนกันเหมือนเราก็เคยเราก็เคยเป็นนะครับตอนนี้เราต้องปฏิเสธด้วยความนับถือคนทั่วโลกเนี่ยปฏิเสธไม่ได้แต่ณที่นี้อันนี้มูลค่าเช่าหาหน้าวันนี้
ครับ เลยใช่เลย เออ ครับ
ล้านหนึ่งผมไม่ใช่คนอีสานโดยกำเนิด
ครับ อืม
แต่ผมเกิดศรัทธามันไม่เกี่ยวนะครับ
อ่าใช่
รู้เรื่องทุกเรื่องแต่พอมารู้เขาเนี่ยของดีของวิเศษที่ฝังตะกรุดกันเนี่ย
ครับ
คือต้นกำเนิดมาจากหลวงปู่สุข
อืมเพราะหลวงปู่สุขเป็นสายธรรมิกกับหลวงพ่อคงที่เป็นผู้ประชาที่เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคูณ
อื
นั่นแหละเลยเลยพาท่านได้ไปเจอกันพาท่านได้ไปเจอกัน
ม
โอ้โห
แล้วเอาแล้ว
พูดแล้วมันขึ้น
แล้วไม่มันไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวของของวัตถุของท่านท่านทรงคุณค่าอยู่แล้ว
ครับผม
บวกกับเอ้ยเพียงแต่ว่าก็ผมบอกเลยไง เรารู้จักท่าน
อืม
มีคำว่าสายไหม ผมจะใช้วลีผมไม่เคยคำว่ารู้จักก็เรารู้จักท่านตอนนี้สมเด็จโตรู้จักตอนนี้เราก็สายได้ไงถ้าเราไม่มีปัจจัยก็อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ ครับ ครับ
แต่พอหลวงปู่สุขผมไปรู้สึกหนึ่ง
อืม
พอไปแล้วผมก็ลองถามแบบให้ง่ายๆนะครับ
ครับ
เหรียญอาปาก้านั่งเต็มองค์แพงที่สุดของภาคอีสานคือวัดใด
ครับ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ถ้ามาอยู่ลังนี้ผมก็ว่าคงเป็นวัดหลวงปู่สุขแล้วล่ะครับ
เรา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 จะมาเป็นมองตรงนั้นแต่ว่าเราต้องทำเหมือนเรามองไปแล้วถ้าอันดับหนึ่งถ้าอัปปาก้าผมให้อาจารย์ฟั่น
อ่า เราให้เกียรติ ครับผม
อ่านี่เราต้องปฏิเสธไม่ได้ถ้ามูลค่าท่านก็เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ถ้านั่งเต็มองค์
อืม ครับ ครับ
ผมขอหน่อยได้ไหมครับอ่าผมไม่ได้ไม่ได้อวยเราแต่มันเป็นเรื่องจริงที่ว่า
อืม ครับ
มีคนเขาศรัทธาเขาเช่าหากันอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้มันมันปฏิเสธไม่ได้
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกหล่อรูปหล่อสำริดแพงที่สุดของภาคอีสาน
ครับ ครับ
ถ้าไม่แน่จริงท่านจะติดหนึ่งในห้าของเบญจาเลยครับ
อ่ะอันนี้ยกให้ครับอันนี้ยกให้
อันอันนี้ต้นทุนของท่านขังอยู่แล้ว
หล่อสำริดก็ต้องเป็นหลวงปู่สุขโพไซทอง อันนี้เป็นมานานแล้วด้วย
<laughs> ผมผมไม่ได้นั่นนะผมแค่ว่าเป็นแค่เข้าไปศึกษาและเป็นแค่ว่าไปเฮ้ยปลุกตัวเองว่าเฮ้ยทำเราทำไมเราไม่รู้จักพอรู้รู้จักเอ้านี่ท่านเป็นของที่
เออ ครับ ครับ
เขาเรียกบางคลานอีสานใต้นะครับ
อืม
ผมก็รักหลวงพ่อเงินเรียกบางคลานอีสานใต้นะครับ
อืม
ผมก็รักหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสิบห้าล้านผมไหวไหมครับโอ้โหก็คิดหนักเหมือนกันเอ้ย
ครับ เออ
เรายังไม่ถึงเราขอเอาบางคลานอีสานใต้ก่อนได้ไหม